เอาจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผมในสมัยก่อนตอนนี้เนี่ยผมก็คงเล่นแบบแนวหลอนๆนะครับเอาจริงๆตอนนี้ก็ยังหลอนอยู่นะครับแต่มันก็มีคอนเทนต์ที่เราต้องใช้เงินในการขับเคลื่อนเยอะมากๆอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเปิดวิดีโอมาผมโดนไปก่อนเลยสามใบเทา
เอ็น พี ซี อยู่ในนี้นะครับ
ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เคยออฟปีกเลย
ปีกขาวมันดูดีมันดูดีมากเลยเดี๋ยวขอใส่ก่อนเผื่อไม่ได้ใส่ อุ้ย จี เอ็ม เอา จี เอ็ม มาแช่งนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอา เฮ้ย จี เอ็ม มาแค่เนี้ย จี เอ็ม มาบอก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปแทนที่จะช่วยเหลือการ จี เอ็ม แม่งสาบส่งสาบแช่งเอาไว้ใช้สูตรแช่งเลย จี เอ็ม แม่งแช่งแล้วเราออฟให้ให้พี่เขาดูหน่อยเว้ย
สำหรับคนที่งงเนี่ยปีกมันสำคัญอะไรขนาดนั้นเอาจริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญเลยหรอกครับมันก็แค่เพิ่มตัวละครให้เราเก่งขึ้นมานิดนึง
ตังหนึ่งล้านด้วยโอ้โหเนี่ยดูดิ
การที่เราจะออฟปีกเนี่ยมันก็มี option ต่างๆมากมายภายในปีกเลยครับซึ่งเราจะต้องหาเอาเองครับโดยการสุ่มอย่างเช่นออฟอันนี้เนี่ยมันก็เพิ่มการโจมตีธรรมดา ห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้อันนี้ก็ดีกันมนุษย์ห้าเปอร์
ถ้าถามว่าอันไหนดีที่สุดเนี่ยผมก็ตอบให้ไม่ได้หรอกครับมันอยู่ที่ว่าคุณใช้เอาไปทำอะไรมากกว่าแต่ที่เขาหากันได้ควักก็พวกกันมนุษย์กับกันธรรมดานี่แหละ
เราเอานี้เลยนี่ Attack เนี่ย Fighting Spirit Level สามขอทีนึงก่อนงามๆถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แตกไอ จี เอ็ม ตัวเมื่อกี้โดนผมประจานแค่นั้นแหละ
ซึ่งการออฟปีกเนี่ยมีโอกาสแตกด้วยนะครับแถมใช้เงินในการออฟหนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งครั้ง
ไป นี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในพวกพวกออฟติดแปลก ห้าเปอร์เซ็นต์ พวกงูฟังโอ้ยที่ออฟพี่อะไรเนี่ยออฟไข่มุกพี่เอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะทำไมผมไม่เคยเห็นคนเขาซะเขาได้ไอ้นี่ไอ้นี่เลยวะ มันคือออฟพี่อะไรนี่เย็ดหมู
ภารกิจต่อไปครับถ้าคุณอยากรีใช่ไหมคุณต้องใช้มะละกอครับและมะละกอเนี่ยหาได้จากการที่เราต้องเติม point ซื้อเท่านั้นครับใช้สามอันในการรีก็ตีเป็นเงินประมาณหนึ่งร้อยบาทครับผมสามอัน
reset ก่อนเลย reset ไม่มีโอกาสแตกใช่ไหม อ่า reset ร้อยเปอร์เซ็นต์ reset success ไม่มีเสียงหน่อยเหรออันไหนดีเนาะขออะไรต้องได้แบบอีกอย่างไงได้ฝั่งตรงข้ามอ่ะอืมเอานี้ละกัน critical ผมอยากเล่นไนคีว่ะเพียงสาธุ สวย
ผมออฟเซ็ตเนี่ยผมเข้าแลนเลยครับผมไม่อยากดู
เก็บเข้ากุแช่ตู้เย็น บึ๊บนี่ไม่มีใครมองเห็น
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ออกตัวละครวิสาไปเข้าตัวในครับกะว่ารอใช้งานเลย
เดี๋ยวขอเล่นแง้มหน่อยต้องต้องแง้มแง้มหน่อยเว้ย โอ้โหแง้มไอ้เอ้ยไม่ไม่กูรู้เลยมันดีทำซ้ายทำเนี่ยโอ้ my god เด็กบวกสองไอ้ห่ากูนึกว่ามึงจะเด้งไปขวาขวาให้กูได้แง้มหน่อยไอ้สัตว์มันมาเด้งซ้ายล่างเลย
ออฟไปสองทีโดนไป สอง เอ็ม เอ็ม ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทหรือว่าเราทำบาทไปเยอะฮะก็เลยดวงไม่ดี
เฮ้ยให้ให้ให้ทำบุญทำบุญทำบุญ
ผมไม่รอช้าครับเห็นเด็กแถวนั้นเนี่ยทักไปบอกเลยว่ารับเดียวหน่อยจะเอาตังค์ให้แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยู่
เฮ้ยพระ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  ทำบุญก่อนทำบุญก่อน เอาไปหมื่นหนึ่งเอาไปเรียบร้อยเงินเงินจากการบอทโชคดีโดนแบน
ผมเห็นใครผ่านมาไม่ดูอีกครับก็ให้ตังค์ไปแต่ปรากฏว่าเขาให้ตังค์กลับมา
เอาเฮ้ยเชี่ยทำบุญแล้วเห็นผลเลยว่ะ ดูดิ
ผมบอกเลยว่าดวงกำลังมาแบบนี้อย่ารอช้าครับผมวิ่งไปเข้าห้องออฟกด reset ปิดก่อนเลยระดับแรก
งามงามพี่งามงามพี่ชิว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 พี่ ที ทู วันไป
ออฟอะไรไม่รู้ครับสีเขียวแต่ผมชี้ไปแม่งเป็นออฟคี
โหขอได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูไปขอนี่ไงพี่พี่เป็นไม่ใช่พี่ผมไม่ได้ขอพี่ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย mage นั่นขอไอ้เหี้ย mage ไอดีผมขอพี่ผมไม่ได้ขอพี่ผมเล่น Knight พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าพี่เอานี้ละกัน critical ผมอยากเล่น Knight คีว่ะ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเราต้องเก็บอันนี้ไว้หรือเปล่าไม่รู้ว่ามีคนใช้ไหม
ทีเดียวเลยว่ะติดเลยขอได้ดั่งใจอ่ะอันนี้ขายออกไหมอันนี้แอดมีใครแอดจะเอาไหมพวกไอ้พวกแอดฟันเลดิกอยากได้ไหมคีเก้าเลยนะเฮ้ยหาอยู่เบา bro you need it you want ขี้ปับปับขี้ปับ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  โอ้โหปับปับปับหายไปเลยเยี่ยมันสนใจปีกกูยี่นี่เมินกูเฮ้ย จี เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม เอาเปล่าครับ
ผมไม่รู้ว่าจิมเข้ามาทำไมครับแต่ว่าเดินไปถามก่อนว่าเอาปีกผมไหมฮะปีกออฟสดๆราคาสามร้อยออนไปถูก
หากันให้ควับ หากันให้ ควับ
ๆตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกครับว่า จี เอ็ม คนไทยหรือเปล่าแต่ผมพิมพ์ภาษาคาราโอเกะไปเนี่ย จี เอ็ม ตอบเป็นภาษาไทยเลยตอบมาว่าอ่อน
มัด reset เหรอ <laughs> เกมไม่บอกให้ไป reset ว่ะ
ผมกำลังจะไป reset นะครับแต่ปรากฏว่าเซิร์ฟดับพอเซิร์ฟเปิดเนี่ยผมไม่รอช้าครับจังหวะนี้มันปล่อย raid แน่นอนผม reset ปีกเก่าทิ้งก่อนแล้วทำการออฟมาอีกครั้งหนึ่งเสียวปีกแตกมาก
ออฟครั้งละ หนึ่ง เอ็ม ห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่ปีกจะหลุดลอยไปในอากาศแต่โทษทีว่าปีกผมยังอยู่
แล้วทุกคนเชื่อไหมครับสิ่งที่ผมได้เนี่ยคือออฟเดิมเลยเหมือนเดิมเป๊ะๆ
เออผมรีไปแล้วนะครับเมื่อกี้สับไพ่หน่อยดิไพ่อะสับหน่อยดิไม่มันออกหน้าเดิมอะทำไมอะทำไมมันออกหน้าเดิมอะสับหน่อยดิผมป๊อกเก้าไปเมื่อกี้คุณผมป๊อกเก้าใบเดิมเลยเนี่ยเก้าโพดำเมื่อกี้คุณก็เอาโพดำให้ผมต่อเนี่ย
ในช่วงที่ผมกำลังว้าวุ่นกับปีกอยู่เนี่ยก็อยู่ก็มีคนซิปมาครับผมเป็นพี่ก๊อฟหัวเห็ดเนี่ยแหละเขาทักมาคุยเรื่องหอกบวกสิบครับแล้วตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้สนใจหอกแล้วด้วย
เย้บาบอกสิบอีกแล้ว
เขาบอกว่าถ้าหอกไม่บวกสิบวันนี้เนี่ยจะไม่ได้ขุดแร่ตลอดชีวิต
ไม่ฟังพี่ไม่ฟังผมบอกเลยไม่ฟังด้วยไอ้เหี้ยปิดแชทกูด้วยดูดิเขาบอกว่าถ้าวันนี้ไม่บวกสิบไม่ได้ขุดหินตลอดเวลาจะบวกไม่บวกเฮียไอ้นี่หอกใครก็ได้กูเริ่มงงแล้วตอนนี้โอ้โห
ผมเปลี่ยนตัวละครกันหน่อยดีกว่าครับรู้สึกว่าตัวไนท์เนี่ยดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
เฮ้ยที่นี่ใช้ skill ไม่ได้หรอใช้ skill ไม่ได้หรือว่ามันหลุดอ๋อใช้ skill ไม่ได้โอเคนะผมต้อง buff ก่อนเข้าครับเราไปบิณฑบาตมาเข้าใจปะบุญกุศลที่เราแบบไปเดินเข้าปงเข้าป่ามาจัดการผมว่า
ทีแรกก็คิดว่าพี่เขาทักมาแล้วปิดซิปครับที่ไหนได้ก็น่าจะหลุดเหมือนกันแล้วดูเขาทักมาแช่งรัวๆเลย
เบาๆพี่ ออฟอยู่
ผมบอกว่าเวลาเราทำอะไรบางอย่างแล้วมีคนแช่งเนี่ยมันจะได้ของดีครับผมไม่รอช้าจังหวะนั้นครับรีบวิ่งไปออฟเลยแต่จู่ๆครับพี่เขาก็ส่งออฟที่ผมต้องการเนี่ยมาให้ผมดูครับแบบยั่วๆ
แอคแพ็กเก้าฮิตสามเขาไม่หักเขาไม่ใส่กันหรอกคันโอ้ยนี่ก็ขยันซิปมาอย่างโน้ <laughs> ผมขอหน่อยเถอะ
ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วผมโดนค่ามะละกอไปกี่บาทแต่บอกเลยว่าหลายผมว่ามันต้องมาได้แล้วแหละ
ออฟอันเนี้ยมันหายังไงเว้ยนี่เมื่อกี้เขาเวลสองใช่ปะเราเวลสามโชว์เลยเว้ย จี เอ็ม จี เอ็ม ฟังผมอยู่ปะ จี เอ็ม จี เอ็ม รีบใส่โค้ดตอนนี้เลย Fighting Spirit Level สามเอาให้พี่เขาเห็นหน่อยว่าเลเวลสองอะพวกเด็กขี้เกียจเขาใส่กันดึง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 เข้ามาใส่ปีกดึงเข้ามาใส่ปีกดึงมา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 ไป
ขออย่าแตกพอ สุดยอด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 ผมคลิกขวามาแล้วก็พอจะรู้แล้วว่าแม่งเป็นเอาที่ผมไม่ได้ใช้อีกแล้วแถมมาก็เวลน้อยด้วยคือถ้ามาเวลเยอะเนี่ยอย่างน้อยผมยังเอาไปตีบวกขายได้อยู่แต่ดูเหมือนว่าพี่แกเนี่ยเขาจะมายั่วยวนผมอีกแล้วครับ
ว่าบวกวอกเลเวลสองให้ให้ให้เด็กให้เด็ก use ให้เด็ก use ให้เด็ก use พี่ ดูผม เลเวลสองให้เด็กใช้กันไอพวกโซวอตแถวอีซูดอะ ไป
ปั๊บ success สวยสวยแล้วคนดูครับในที่สุดผมก็ได้ครับ ได้ออฟเดิมเลย ไอออฟ critical นี่ผมได้มาสามรอบแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้ว อีสามทีแล้วเฮ้ย ยังไม่มีตังค์แล้วเหลือตัวอีกสองร้อยมีเลเวลสามบวกแปดเอาเป้าคีฟรีบวกสิบติดเอาไปเลยให้ฟรี
จู่ๆพี่แกเขาส่งข้อเสนอมาครับบอกว่าถ้าตีบวกสิบแตกเนี่ยเขาจะให้ปีกบวกแปด ออฟ Fighting Spirit สาม มีเหรอใครจะไปเอาครับผมไม่เอาหรอกแต่ผมขึ้นเรือมานะตอนนั้นอ่ะหอกในมือนี่คือพร้อมเลยผมก็จะไปตีที่เมืองจูโน่ครับแต่ก็ต้องลงเรือมาฉุกเฉินมารอที่ห้องตีบวกพอนเทราแล้วผมก็ดูก่อนว่าไอ้บวกสิบเนี่ยมันโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ผมบอกเลยว่า ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมยังตีแตกมาแล้วครับที่ผมต้องยกเลิกการบินเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหวดขวานบวกสิบเหมือนกันแต่ว่าเป็นขวานเกรดดีนะครับนั่นก็คือว่าขวานที่เอาบวกสิบมาประกบแล้วสองอันซึ่งอาวุธของผมเนี่ยก็คือเป็นอาวุธธรรมดาเลยครับยังไม่ประกบส่วนอาวุธที่ประกบแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวครับก็คือมีการประกบกันไปแล้วระหว่างบวกสิบกับบวกสิบและยิ่งเกรดเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าฟันทีเนี่ยไส้แตกครับเพราะว่ามันได้โบนัสจากการตีบวกเพิ่มไปอีกรวมถึงมันมี stat ที่มันติดตัวตามพวกอาวุธเกรดต่างๆอีกไปเอาสภาพตอนนี้เนี่ยเราตีบวกสิบให้ได้ก่อนอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอรอคอยเลยครับผมและก็พี่ชายของผมครับเปียโนหนึ่งพร้อมที่จะหวดของบวกสิบแล้วเราจะให้สัญญาณจากการพิมพ์
นับ สาม สอง หนึ่งไป
ผมก็ได้จะกดหวดครับแต่จู่ๆเนี่ยสัญชาตญาณของผมมันบอกว่าโลกมันกลมแต่สังคมมันเหลี่ยมผมก็รอดูว่าพี่เขาจะกดตีตอนไหนปรากฏว่าก็ไม่ตีสักทีหนึ่งผมก็รอไปเถอะต่างคนต่างรอ
หนึ่ง อ้าวเงียบไปไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่กูเหลี่ยมเนี่ยไม่ตี เฮ้ยขวาน่ะกดดิ กด
ดีนะผมไหวตัวทันตอนนั้นเนี่ยผมว่าพี่แกแม่งโคตรเหลี่ยมเลยตอนนี้
อ๋อหนึ่งให้กดนะโอเคโอเคโอเคเอาใหม่โอเคหนึ่งหมดกด
ผมว่ารอบที่สองเนี่ยมันต้องตีพร้อมกันแล้วครับผมผมรอหนึ่งหายผมคลิกเลย เรียบร้อยครับหอกผมแตกและแม่งค้อนแดงด้วยตอนนั้นนี่ผมนึกในใจเลยกูพลาดและกูโดนเหลี่ยมรอบสอง
เอาหอกกูขึ้นมา
ไอ้เฮียบวก
กู กูไม่กล้าตีเลยไอ้เหี้ย
แปดค้อนแดงด้วยเปรต
กูไม่กล้าตีเลยไอ้สัตว์กูไม่กล้าตีเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนหรือไมค์คราฟเนี่ยนะพี่ก็ไม่เห็นตีเลยอะ ไอ้เหี้ยโดนต้ม จิตใจแตกสลายเฮียปีกก็หายไปกับตาเอ้ยมันทำกันแบบนี้อะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยไฟในตัวผมมาแล้วด้วยครับเวลาของมันแตกเนี่ยผมไม่ค่อยชอบผมไม่อยากหวดแม่งตอนนั้นเลยคือมันนอนไม่หลับแต่ทุกคนดูครับว่าเราต้องซ่อมเท่าไหร่ผมต้องเสียตังค์ซ่อมทั้งหมดสองล้านสี่และตังค์ผมแม่งหมดแล้วผมได้บอกพี่เขาว่าเอาตังค์มาเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นผมบุกไปถึงบ้านอ่ะแม่งนอนกอดหอกได้หนึ่งคืนวันต่อมาหอกแตกพี่ก็เลยบอกให้ส่งเลขกระเป๋ามาเดี๋ยวเขาจะส่งไอออนมาให้ให้เอาไปซื้อเงิน M และจังหวะที่ผมกำลังงงเงียกับการหาจดหมายว่าเงิน M มันเข้าหรือยังวะเพราะผมไม่เคยซื้อเงิน M ทางนี้เลยจู่ๆพี่เขาแอบไปตีบวก
ไป
ก๊อฟเอาดี
และพี่เขาตีขวานบวกสิบติดครับผมและทุกคนจำไว้เลยว่าไอ้ขวานเนี่ยมันมีจิตวิญญาณของหอกผูกแอกผมอยู่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้ตัวนะครับว่าเขาตีขวานบวกสิบติด
ถามดูจบนะไอ้เหี้ยเขาสั่งเวยหอกกูเฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงวะเชี่ยเขาสั่งเวยหอกขวาหอกผมมาดีแล้วขวานเขาขึ้นน่ะตีตอนไหนวะเหี้ยตีตีเผลอด้วยเดี๋ยวผมมาอยู่แล้วเมืองที่นี่ไปดีกว่า
ผมรู้สึกว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่ของผมครับผมรีบอพยพแล้วก็ไปที่เรือของเราเลยผมจะไปที่เมืองเทพเขาอยู่กันที่ที่ผมได้บวกเก้าโพแอคสิ่งที่เราต้องเตรียมไปแก้เนี่ยก็คือเงิน M ครับตอนนี้ผมซื้อมาแล้วทั้งหมดห้าล้านซินี่ตอนนี้เนี่ยหอกของผมอยู่ที่บวกแปดปัญหาของเราตอนนี้คือว่าผมอาจจะไม่มีโอดิเทพพอที่จะขึ้นบวกสิบและอีกปัญหานึงก็คือว่าหินที่ใช้ตีบวกหินอดำเนี่ยอาจจะไม่พอ
ซ่อมก่อน
ผมบอกเลยว่าการตีบวกแต่เซิร์ฟนี้เนี่ยเปลืองตังค์มากครับค่าซ่อมแพงสุดๆผมงงเลยทำไมตังค์ไม่พออ๋อที่ไหนได้ลืมกดใช้
อ้าวไม่มีตังค์เฮียเป็น มาเหล็กมันต้องตีตอนร้อน
แล้วทุกคนเห็นอะไรไหมครับคือเดือนนี้มันมีแพ็คอีลูเทพมาขายครับแต่ว่ามันขายแค่ห้าเม็ดผมไม่รอช้าเลยครับจัดมาสองกล่องโดนไปอีกสิบแปดใบแดง
อ่า อ่า
ยังไงก็ต้องแก้ครับโพแอคบวกสิบวันนี้ต้องมา
สูตรรีบไปลงร้อยชั้นเพื่อนรออยู่เว้ย
การที่เราจะซ่อมโพแอคเนี่ยก็ต้องใช้โพแอคธรรมดาด้วยนะฮะคือถ้าเราตีบวกสี่ค้อนแดงบวกสามค้อนแดงเนี่ยบอกเลยว่ามันจะอยู่ลกครั้งแน่นอนเพราะว่าไม่ได้ใช้ทำอะไร
เพื่อนเราอยู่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 ไปลงร้อยชั้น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 เร็ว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 เออ เฮ้ยเพื่อนเขารอไปลงร้อยชั้นขึ้นมาก่อนเพื่อนขอร้องขอร้องขอร้องขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนปึ๊บ ปึ๊บปั๊บ สวยสวยดีดี ดี แต่หินกูหมดไปไงต่อ
ตอนนี้ประสบปัญหาเลยฮะโอริเทพหมดไม่รู้จะหาจากไหนแล้วด้วย
โลภมากลาบหมูอะดิยี่หินอีลูเทพไม่มีอะดิตอนเนี้ยโอลิเทพไม่มี
ตอนนี้ก็เคว้งคว้างเลยครับเพราะเราก็ไม่รู้จะหาโอริเทพจากไหนจะให้เปิดไข่ก็เจ็บหนักผมก็ได้ไปลงร้อยชั้นครับเพราะวันนี้ดีเลย์รีพอดีและเราสามารถหาหินอดัมได้จากร้อยชั้นด้วยนะครับทุกๆห้าชั้นเนี่ยมันจะ drop แต่เราต้องปรับระดับความยากเอาด้วยนะครับและมันกันกายภาพเยอะมากครับต้องหาวิสามาลงเยอะๆคือตอนนี้เนี่ยเราหาโอริเทพได้แค่หนึ่งเม็ดครับแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
ถ้าหาจากไข่มันก็มันก็หนักเกินนะดิ
และต้องบอกว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมเจ็บหนักมากๆแบบมากที่สุดเลยผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆเลยครับผมต้องพึ่งคาถา
ผมก็ได้เปิดปานซะเลย
และในที่สุดผมก็ได้หินนี้มาครับต้องขอบคุณคนดูวันนั้นที่ช่วยกันจริงๆครับและทุกคนรู้ไหมครับว่าหินนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่เพียงหินตีบวกแต่มันเป็นสิ่งที่จะเติมความทรงจำของคุณในวัยเด็กผมไปเช็คหลังบ้านดูแล้วเนี่ยคนเล่นเกมนี้ก็อายุไม่น้อยนะครับและหลายคนก็ไม่มีเวลาฮะแต่ผมสามารถช่วยคุณได้ครับคุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนได้เล่น Ragnarok จริงๆเลยเพราะว่าผมเนี่ยผมจะถ่ายทอดบรรยากาศทุกความรู้สึกที่ผมเล่นและผมเจอมาลงในคลิปวิดีโอนี้แต่คุณคงไม่อยากให้เห็นผมหายไปประมาณสักเดือนสองเดือนเพื่อไปนั่งเสียบลูกชิ้นเสียบหมูปิ้งขายเพื่อเอามาเติมซื้อหินใช่ไหมล่ะครับโอ้โหมันก็ไม่ได้ซึ้งอะไรขนาดนั้นครับไม่ต้องร้องไห้เอาเป็นว่า
ช่วยกดไลค์คอมเมนต์ก็พอ
ทีนี้ผมเพิ่งสังเกตครับที่ออฟปีกเนี่ยไม่มี เอ็น พี ซี ตีบวกอยู่ข้างๆกันเลยเราเอาแม่งทั้งสองเลย
ตัดไปครับ reset reset ปีกเป็ดเปรตนี่ก่อน เอจิบวกสองงูเง่าเต่าตุ่นเกินอันเนี้ยใครออฟปีกแตก ห้าเปอร์เซ็นต์ งู <laughs> เปิดมาเป็น พัง อีเหี้ยเต็งสอง
ก่อนหน้านี้ผมบอกทุกคนว่าถ้าเกิดเราออฟปีก ห้าเปอร์เซ็นต์แตกและหันมาตีบวกหอกก็แตกอีกผมน่าจะ fail เลยแหละวันนี้แล้วผมก็น่าจะหายไปสักพักนึงเลยแต่โชคดีที่เราไม่เป็นมะเร็ง
เพ่งจิตรวมปานปานโพเอ็กตีบวกแล้วไปเข้าห้องน้ำ คลิก กลับมาแล้วหอกของเราอี ในอันดับเจ็ดกลับมาแล้ว โอ้เยี่ยวแทบราดหายหายใจคว่ำหมดเชียถือว่าวันนี้เรานอนหลับแล้วเว้ยเชียปิดแชทก่อนไม่ใครซิปมากูบล็อก ปิด ห้ามใครทักแชทไม่มีแล้วมาบวกสิบต่อบวกสิบเอ็ดพอก่อนพอก่อนวันนี้เออเกือบนอนไม่หลับ
ตอนนี้เรากลับมาจุดที่เราเคยยืนเลยครับผมว่าผมจะ re stat แล้วก็ re skill หน่อยเพราะตอนนี้ใกล้ guild war แล้วผมจะต้อง re เป็นสายวิทย์แล้วก็อัพ skill ใหม่ด้วยครับเพราะว่าทุกคนจำคลิปที่ผมเคยบอกไปว่า two hand quick มัน bug อะทีมงานเขาแก้แล้วฮะแล้วคือสายข้อมูลเราแน่นกันซะด้วยสิผมบอกแล้วว่ามันแปลกๆว่ามัน bug หรือเปล่าเป็นไงล่ะอัพใหม่เลยทีนี้
เฮ้ยโชว์หน่อยเว้ย
ผมเจอพี่หัวเหลี่ยมเอ้ยหัวเห็ดก็เลยขิงโพแอคมาหน่อยว่าเฮ้ยผมกลับมาแล้วนะแต่เขายังคงยุผมต่อ
บวกสิบคลิปมับ
เขาบอกว่าถ้าตีติดจะให้บวกแปด
มีแล้ว มีแล้วพี่
และรอบนี้ผมใจแข็งสุดๆครับยังไงผมก็ไม่ตีแล้วแม่งเข็ดแล้ว
<laughs> บวกสามสิบผลิตนะ เดี๋ยวออฟได้พี่ ชิว
ตอนนี้คือสบายใจเลยครับโล่งและคืนนี้นอนหลับได้
ปฏิเสธก่อน <laughs> ไม่ได้แอมแล้วรอบนี้เหลี่ยมซะด้วยรอบที่แล้วให้กูหวดก่อนโอเคหนึ่งหมดกด
ผมเข้าห้องมาออฟปีกต่อฮะเพราะว่าปีกอันเก่าเนี่ยออฟเราไม่ได้ใช้
อันไหนวะที่เขาหากันให้ควักอ่ะอันนี้เหรอที่เขาหากันให้ควักอ่ะโชว์ให้เด็กมันดูหน่อยเว้ย
ผมแนะนำว่าใครจะออฟปีกแนะนำให้หาออฟ enchant ดีๆก่อนนะครับก่อนที่จะไปตีบวกเพราะว่ามัน ห้าเปอร์เซ็นต์แตกมาเดี๋ยวจะหลอนเอา
เอาเว้ย
ผมออฟแบบปิดตาไม่สนใจเลยครับเดี๋ยวเรามาดูนอกเมืองเพราะว่ายังก็ได้ใช้แน่นอนแล้วผมเปิดมาแม่ง
โอ้โห
สุดท้ายได้เป็นตีไกล สี่เปอร์เซ็นต์ผมตัดสินใจจะใช้อันนี้ไปพลางๆก่อนครับ เพราะตอนนี้เงิน M หมดแล้วครับผมรับมา ห้า หก M ก็หมดเกลี้ยง เพราะการโจมตีไกลของหอกเนี่ยครับผม Bandit Spear ก็นับเป็นระยะโจมตีไกล ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมก็ไปเข้าห้องทดสอบกันหน่อย ผมจะได้ test damage ดูว่าบวกเก้ากับบวกเจ็ดเนี่ยมันต่างกันขนาดไหน ผมจะ test ปีกด้วยครับว่าตีไกล สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันแรงขึ้นแค่ไหน และนี่คือคืออาวุธที่ผมจะใช้ test ครับก็คือบวกเจ็ด โพแอคเป็นออฟเดิมๆที่ผมเคยออฟได้เลยฮะส่วนอันขวาเนี่ยเป็นตีไกล เก้าเปอร์เซ็นต์หอกบวกเก้าเอาจริงๆถ้าเทียบเนี่ยยังไง damage ก็ต่างอยู่แล้วครับผมฝั่งซ้ายเป็นบวกเจ็ดส่วนฝั่งขวาเป็นบวกเก้าผมก็ test ทุกอย่างเลยครับปีกมันก็แรงกว่าไม่มากสักเท่าไหร่หรอกหลังจากนั้นก็รี stat ครับผม stat ผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเอาเป็นวิทรวมร้อยเดี๋ยวไปใส่การ์ดเห็ดยัดอีกหนึ่งก็จะได้เป็นวิทรวมร้อยพอดีในช่วงที่ผมกำลังจะพักเนี่ยมีคนดูบอกมาว่า Battle Pass เต็มได้ยังเพราะว่า Battle Pass ว่าสิบเก้าเนี่ยมันมีโอริเทพอยู่ในนั้นด้วยนะตอนนั้นผมก็ว้าวุ่นเลยฮะเพราะหอกแม่งก็เหลือแค่คลิกเดียวและคือผมดูเนี่ย Battle Pass หลังจากนี้ไม่มีโอริเทพแล้วครับเหลือแค่อันนี้แม่สุดท้ายคือ story มันปูทางมาให้หอกบวกสิบเลยครับผมบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้ฉายเนี่ยเอาไปชนโลงคู่กับอวตารได้เลยเนื้อเรื่องเข้มปิด Battle Pass Level สิบเก้า ผมโดนไปอีกหกใบเทาเพื่อแลกกับสิ่งนี้ครับผมความทรงจำในวัยเด็กและตอนนี้ผมได้มันมาแล้วโอริเทพหินนี้มีมูลค่า หกพัน บาทหลังจากที่เราได้หินมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปขุดแร่นะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยต้องใช้ adamantium อย่างที่ผมบอกไป
นี่ไงผมเจอแล้ว
แล้วมีพี่ๆเขามาช่วยหาด้วยครับสงสัยเขาอยากเห็นหอกบวกสิบกันแล้วทุกคนดูระยะเวลาการขุดก้อนหนึ่งครับเวลาประมาณ สิบสอง วิได้ เก้า เม็ดหนึ่งก้อนใช้ stamina หนึ่งร้อย แล้ววันหนึ่งเนี่ยครับผมมี stamina แค่ หนึ่งร้อย ต้องเป็น วี ไอ พี level แปดสิบห้าอีกสายฟรีเนี่ยอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้หวดสักชิ้นหนึ่งครับถ้าไม่ได้เติมสู้และทีนี้เนี่ยผมจะพาไปดูการตีบวกในเซิร์ฟนี้ครับคือผมต้องอธิบายให้คนที่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟเนี้ยเข้าใจก่อนจะได้เข้าใจตรงกันครับไม่ใช่มาบอกว่าให้เอาตีอาวุธเยอะๆก่อนแล้วมาตีล่อแต่ผมมันจะล่อหน้าคุณก่อนด้วยครับทีนี้ทุกคนดูครับอาวุธเลเวลสามเนี่ยการที่คุณจะตีบวกเจ็ดขึ้นบวกแปดเนี่ยใช้เกือบ สี่สิบห้า เม็ดเลยนะฮะส่วนบวกแปดขึ้นบวกเก้าเนี่ยใช้อีก ยี่สิบสี่ เม็ดส่วนเก้าไปสิบเนี่ยยี่สิบเจ็ด เม็ดส่วนอัตราการติดไม่ติดเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งครับทีนี้ลองตอบผมหน่อยครับว่ามึงจะหาหินในนี่จากไหนถ้าไม่ได้เติมวันละเก้าร้อยบาท
เมืองเทวดา
การที่ผมขุดได้เยอะเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมมีขวด stamina ครับนั่นก็ต้องซื้ออีกรายวันครับซื้อได้วันละสองขวด
เมืองที่มีแต่เทพ
ตอนนี้เนี่ยผมพร้อมแล้วครับผมบอกเลยว่าผมตีเมืองเทพเมืองเทพจะไม่ทำให้ผมผิดหวังผมเอาโพแฮกลากเข้าช่องเลยแล้วผมเตรียมกดสูตรเข้าห้องน้ำ
ไป เฮ้ย เกือบแล้วดีนะเห็นหางตาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮียเมื่อกี้นึกว่าแตกด้วยใจหายแวบเลยเมื่อกี้ กลับมาขอเหลืองอลามทีวะ หนึ่งสองสามไป แล้วพบกันใหม่เมื่อมีอีลูเทพสำหรับวันนี้นอน ไอ้เสียเวลา